โรนัลโด้
อ๋อคริสเตียโน่ไม่
<laughs>
ผมยังคงมี passion
ใช่ พี่โดบอกเลยว่า
ไม่เลิก
ผมยังไม่เลิกเล่นทีมชาติ
ใครจะเลิกเลิกไป
เลิกไปผมยังไม่เลิกเล่นทีมชาติผมเชื่อว่า
พีพีทีวี โพสต์ข่าวเนี้ย
เออ
ใน Facebook ผมเห็นคนกดหัวใจเพียบเลย <laughs> ไอ้โทษโทษคนกดหัวเราะเพียบ
เอ อ หัวเราะ <laughs> ไม่ รุ่นน้องในทีมชาติบอกพี่ครับเปล่าพูดบายพูดเล่นแซวเล่น
คนกดหัวเราะเต็มเลย
รุ่นน้องในทีมชาติรักเขา
อ๋อ นี่ไงคนซ้ายไง
เออ เออ รักเขาลูกรัก
ลูกรักดาโรด
นะ ซึ่งโรนัลโดบอกว่าเขายังไม่มีแผนเลิกเล่นทีมชาติ เขายังมั่นใจว่าตัวเขาเองเนี่ยยังดีพอที่จะเป็นตัวจริงให้โปรตุเกส
บอลโลกไปแน่นอน โอ้ตัวจริงด้วย
เออ ตัวจริงด้วย
นี่คุณแต่งเติมไหมเนี่ย
ฉันไม่ได้แต่งเติมมาดูเลยบทสัมภาษณ์เขาบอกว่าเนี่ย
โห ถามโรเบโตมาร์ติเนสยัง
คืออาโบลาสื่อโปรตุเกสสัมภาษณ์โรนัลโดบอกเลยว่าพร้อมจะเป็น
เหรอ
แล้วสื่อถามนะไม่กลัวโรนัลโดยันกลับมาเลย พร้อมจะเป็นตัวสำรองในทีมชาติแล้วหรือยัง ถามคำถามนี้กับโรนัลโดอ่ะ
ตัวสำรองคืออะไร โอ้โห
คุณผู้ชมนึกภาพคริสเตียโน่โรนัลโดผู้ซึ่งความมั่นใจเต็มเปี่ยม
ไม่ได้เลยเหรอ
แล้วแบบคุณป๊อปเดินไปถามว่าพี่ครับ พี่พร้อมจะเป็นตัวสำรองกับทีมชาติแล้วหรือยัง
พี่จะสี่สิบแล้วนะ
โรนัลโดตอบกลับมาเลยว่า จนกว่าผมจะแขวนสตั๊ดผมยังคิดว่าตัวเองยังสมควรเป็นได้เป็นตัวจริงอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ตามผมเคารพการตัดสินใจของโค้ชทีมชาติและสโมสร
ไม่ก็ แน่
แม้ว่า หนึ่งถึงสอง ครั้งที่จะเจอสโมสรที่ปฏิบัติกับตนเองได้แย่โอ้
แน่
มีแวะ มีแวะ แต่ตนเองก็มืออาชีพพอที่จะเคารพการตัดสินใจนั้น
เหรอ
เพราะหากไม่ให้ความเคารพกันก็จะเกิดปัญหาตามมาได้
และไอ้ที่เดิน ก้นบิดจากไป
นี่นะไม่ได้พูดนะคะคุณผู้ชม
จากสเปอร์ไปนั่นนะทำไง
อะไรก็ตามที่พูดไปเสียงคุณป๊อปนะคะซึ่งโรนัลโดยังย้ำว่าสำหรับในทีมชาติยังมั่นใจว่าดีพอที่จะเป็นกำลังหลักของทีมต่อไป
อ้าว คุณถามลามอสบ้างไหมอันเดอร์ลามอส
ซึ่ง
ดาวรุ่งอ่ะ
โรเบโตมาร์ติเนสเองก็พูดเช่นนั้นเหมือนกัน
ไอ้กอนซาโลลามอสอ่ะ
แต่ถ้าวันไหนที่ตัวเองคิดว่าไม่ไหวและไม่ดีพอ ก็จะยอมรับและบอกลาทีมเอง
จริงๆถ้านักข่าวน่าถามต่อพี่ฟรีคิกพี่เอาไหม เอาจุดโทษพี่เอาอยู่ไหม เอาเตะมุมพี่เอาด้วยไหม เอา
เชิญคุณป๊อปไปออก You are Cristiano ทีสิ You are Cristiano เนี่ย
โอ้สุดยอดจริง แม่บางทีเราก็ต้องรู้นะว่า
เออ <laughs>
สุดยอดจริงครับพูดได้แค่นี้
คุณมี คุณมีตำนานของคุณ เราก็มีตำนานของเราเหมือนกัน มาดูนี่ดีกว่า ลุยส์ ซัวเรส นะคะ
เดี๋ยวก่อนต้องใครคือตำนานผมคุณคุณพูดใหม่
อ้าว โรนัลโดไม่ใช่ตำนานของคุณเหรอ
ไม่มีรูปในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะไม่เคยเห็น
โอ้โห เอามาต่อที่ลุยส์ ซัวเรส ดีกว่าค่ะ
ครับ
ล่าสุดประกาศลาทีมชาติแล้วนะคะ หลังจบนัดทีมชาติวันศุกร์นี้นะคะ
ครับ
ลุยส์ ซัวเรส รับใช้ทีมชาติอุรุกวัยมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็เป็นโอ้โหนักเตะที่ก็ต้องบอกว่าเป็นตำนานอุรุกวัยอ่ะ แล้วก็เขาเก่งจริงๆนะในช่วงที่พีคสุดๆนะคะ ล่าสุดประกาศอำลาทีมชาติแล้วนะคะ บอกว่าเขาเองเนี่ย ใจหายมาก แล้วก็ไม่อยากให้วันนี้มาถึงเลย แต่สุดท้ายเห็นก็ถึงถึงเวลาแล้ว เพราะว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้วอะนะคะ แล้วบอกมันเจ็บปวดที่ต้องพูดแบบนี้
อ๋อนี่ไง ข่าวต่อด้วยนะ สามสิบเจ็ด เลิกเล่นทีมชาติ
เออ
แต่สามสิบเก้าบอกว่าไงนะ
ยังยังผมยังเป็นตัวจริงได้เสมอ
ตัวจริงด้วย <laughs> ตัวจริงด้วย
นะแล้วก็ในวันศุกร์นี้จะเป็นเกมสุดท้ายของผมกับทีมชาติ ผมตื่นเต้นที่จะได้ลงเล่นเหมือนกับตอนที่ลงเล่นให้ทีมชาติครั้งแรกเมื่อปี สองพันเจ็ด ผมรู้ว่าการไปฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเป็นเรื่องยากสำหรับผม การได้เลิกเล่นฟุตบอลเพียงคนเดียวและไม่ได้รับบาดเจ็บทำให้ผมรู้สึกสบายใจมาก
อืม
ก็คุณผู้ชม ทุกวันนี้ล่าสุดนี่ยังตาม ไอ จี โซเรสใช่ปะ
อืม
แล้วเขาเพิ่งเดลฟีน่าลูกสาวคนโตอ่ะ
ครับ
เห็นตั้งเรียกว่าเป็นลูกเห็นเห็นเป็นลูกตั้งแต่เกิดอะเดลฟีน่าวิ่งอยู่ในแอนฟิลด์อะเป็นสาวแล้วอายุสิบสี่
อืม
คือก็เวลามันผ่านไปแล้วอะเนาะ
นานครับนานครับ